อ่าเป็นไงครับกับพรีเซนเตอร์วันนี้
ฮอตเหมือนอากาศเลยนะคะ
ครับผมหมายถึงว่าพรีเซนเตอร์ฮอตเหมือนอากาศ
เออ ใช่
อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้
เออ
เฮ้ ครับผม
ไปเลยได้ทำงานกับพี่เต้ยด้วยเออเป็นไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ดีแล้วก็จริงๆติดตามคือเราติดตามพี่เต้ยตั้งแต่ตัวเท่านี้ฮะ
และ
แล้ววันหนึ่ง
เราเราตัวเท่านี้
ใช่ใช่ผมอายุแบบสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยเออแล้ววันหนึ่งได้มาทำงานกับเรียกว่าเป็นแบบว่าแบบ
เออ เออ
ไอดอลคนหนึ่งอะของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีเป็นเกียรติมาก
เห็นพี่เต้ยบอกว่าตอนช่วงนี้เราแพรวพราวขึ้นมาก
เออ เออ
ก็เติบโตขึ้นตามอายุครับผมตอนนี้ก็สามสิบแล้วก็
เออ เออ
ครับ
เต้ยบอกว่าแบบว่าเราไม่มีความเขินไม่มีเกรงไม่มีอะไรแล้วตอนเนี้ย
ก็มี Biore บล็อกสุดทุกทาง
อ่า
บล็อกบล็อกพี่เต้ยไปก่อน
เออเขาบอกว่าเราเริ่มต่อปากต่อคำแล้วตอนนี้
ครับผม ใช่ครับผมต้องต้องเติบโตกับการเรียนรู้บ้าง
เออ
ครับ
ร่วมงานกับพี่เต้ยเป็นไงยังมีขิงมีเขินอยู่ไหมหรือว่า
ไม่ไม่เขินแล้วเพราะว่าเราทำงานบ่อยแล้วอะไรเงี้ยก็ก็โอเคแล้วก็ก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนแบบมีเพื่อนเล่นในเซตอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าการทำงานก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
เออจากวันหนึ่งเนาะเป็นไอดอลที่เราแบบเห็นตั้งแต่เด็กๆวันหนึ่งเราได้มายืนข้างเขาแล้วทำงานด้วยกันน่ะเจ
เออก็ว้าวนะหมายถึงว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยใครจะไปคิดว่าเด็กคนหนึ่งจะได้มาทำงานกับไอดอลที่เขาชอบอะไรเงี้ยเออ
เออ
เรียกว่าสานฝันได้ไหม
ก็สานฝันวัยเด็กเหมือนกันนะเออ
เออเออ
เหมือน mission complete
ครับ อ่าครับผม
จริงแล้ว
เหมือนเราก็ได้ได้เจอนะตอนการทำงานพอพอเริ่มมาทำงานในวงการก็ได้เจอแบบหลายคนอย่างพี่พี่บริสแลมอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างนี้เจอแบบพี่ปูพงษ์สิทธิ์อย่างเงี้ยอะไรเราก็ได้เจอแบบไอดอลในวัยที่แบบเราเด็กๆมาตลอดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเราก็ เราก็ว้าวเหมือนกันนะได้เหมือนสานฝันวัยเด็กมันดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็กลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคนด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าก็ <laughs> ก็หวังว่าเขาจะได้เก็บสิ่งดีๆไปใช้แล้วกัน
เออที่สำคัญคือมาทำงานพี่เต้ยพี่เต้ยหน้าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้ก็เหมือนเดิม
เออ เออ
ครับผม
ก็คือเคล็ดลับเคล็ดลับเขาเราต้องถามจากเขาไหมคะ
เคล็ดลับเขาก็คือน่าจะกันแดด
ความเด็ก เออ
ใช่ ผมพูดตามตรงนะว่าไอครีมกันแดดเนี่ยมันช่วยเรา แบบว่าไม่ให้แบบผิวมัน damage จริงๆนะอันนี้เรื่องเรื่องจริงเลยเพราะว่าผมมาผ่านมาช่วงที่มันทาจริงๆกับช่วงที่ไม่ได้ทามันเห็นผลชัดเลย
เออ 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 เออ
ครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาอยู่กับ Biore มาสิบปีอ่ะแล้วเห็นพัฒนาการมาตลอดว่าสินค้าคุณภาพจริง
ครับผม ใช่อย่าง Biore เขาก็แบบครบมันก็จบที่ตัวนี้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะ
เออ เออเดี๋ยวเราฝากหน่อยครับ
ครับ ครับผมก็ฝาก Biore ด้วยนะครับผมก็คือเนื้อไม่เหนอะหนะเหมาะสำหรับคนแบบผมอะคือแบบไม่ชอบเนื้อครีมแบบเหนียวๆอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่าแล้วก็กันน้ำได้ด้วยเหมาะกับช่วงสงกรานต์ที่กำลังจะถึงด้วยนะครับผมแล้วก็กันแดดได้แบบว่า
อ่า อ่า
ยู วี บล็อกแน่นหนาแน่นอนครับผมฝาก Biore ด้วยครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยครับผมก็คือเจฟซาเตอร์กับพีเตอร์นะครับผม
เอออ่ะมาแซวหน่อยช่วงนี้เห็นหน้าทุกวันเลย
งานแน่นมาก
งาน
คิวฮอตสุด
งานเจฟแบบว่าแน่น
ครับ
มากๆทั้งพรี
ครับ
ทองไหมคะเจฟ
เซนเตอร์ทั้งอีเวนต์เออปี
มีอะไรนะ
ปีทอง
ทอง
ก็ปีที่แล้วก็ถามอันนี้ก็รู้ผมรู้สึกว่าปีทุกปีมันมีความทองในแบบไม่เหมือนกัน คือ
เอายังไง
สมมุติว่าอีกห้าปี
เออ
เราอาจจะไม่ได้คิวงานแน่นขนาดนี้ เราอาจจะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับสัตว์อยู่อะไรอาจจะเป็นคิวทองในอีกแบบนึงก็เรียกว่าปีทองในอีกแบบนึงอะไรเงี้ยมันอยู่กับความสุขมากกว่า
เออ
ตอนนี้เราสุขสนุกสนุกในการทำงานรู้สึกว่านี่ก็เป็นปีทองปีนี้แล้วก็เป็นปีทอง
เออแบ่ง energy ทำงานยังไงคะทุกวันเนี่ยมีทั้งพรีเซนเตอร์มีทั้งอีเวนต์มีทั้งร้องเพลง
ผมว่า energy ผมมาจากคนที่เหมือนคุณวันเสาร์ที่มาคือเราให้เขาเขาให้เรา
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าเรายังไปต่อได้เรื่อยๆ
อืม
มันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยหรืออะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออ
อ่า แซวนิดนึงตอนนี้เห็นหน้าเจฟทั่วหัวเมืองละพรีเซนเตอร์เธอแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเออปีนี้ปีนี้ประมาณห้าสิบตัวละ
ครับผมครับ
นับหรือยังคะ
ไม่ไม่ถึงครับ
ลองนับลองนับดูยัง
ลองลองนับลองนับหรือยัง
ประมาณสิบเจ็ดประมาณประมาณนี้ครับหรือหรือประมาณนั้นนะครับ
โอ้โหอันนี้แค่ต้นปีใช่ไหม
ครับรวม brand am รวมอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ
ใช่
มีส่วนไหนของร่างกายที่ยังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหมคะ
หัวใจครับ
เออ
เออโอ้ยคิดฟังผ่านฝั่งมาเลยนะ
เออเพราะจริงๆเขาบอกว่าจริงพรีเซนเตอร์มันเป็นตัววัดความฮอตของศิลปินคนนั้น
เออ ครับ ครับ
เออแสดงว่าเธอก็ฮอตมากเท่าเท่ากับอากาศแล้วตอนนี้
เออผมว่า คือ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราได้มา speak message ในหลาย ๆ แบรนด์อะไรเงี้ยมันหมายความว่าเออเขารู้สึกว่าเราเหมาะกับ character ของแบรนด์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เราแบบ
อ่า
มันก็เป็นเกียรติสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยที่หลาย ๆ คนเขาชื่นชอบในผลงาน แล้วก็อยากให้เรา speak message ก็ก็ขอบคุณขอบคุณครับ
อ่า
คิวงานตอนนี้ยาวไปถึงไหน
ถึงปีใหม่ปีหน้าครับ
อ๋อ
งาน
ปีนี้เต็มหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าปลายปีก็ยังมีแต่ว่าคิวที่ยาวที่สุดคือปีปีใหม่
ปีใหม่
ที่จอง
ที่กำลังจะถึงเนี่ยครับผมใช่
แล้ว อ๋
งานงานเยอะอย่างนี้แล้วเรื่องสุขภาพของเรา
อ
มันเป็นมีผลกระทบไหมคะ
ก็จริงๆสุขภาพอาจจะช่วงที่ผ่านมาป่วยหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนเรียนรู้ที่จะ แบ่งเวลาได้ดีขึ้นครับผมแล้วก็ได้พักผ่อนได้เพียงพอขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็มีวิตามินมีอะไรมาช่วยเสริมก็โอเคขึ้น
มันมันพอจะเอาอยู่ไหมวิตามินเนี่ย
วิตามินก็เอาอยู่นะจริงๆช่วยมากเลยนะหมายถึงว่าพอเรากินไปแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยช่วยเว้ยอะไรเงี้ยเออ
เรื่องส่งเรื่องเสียงนี้มีแบบ
อ่า อ่า
ต้องพัก
เสียงไม่ค่อยเสียงจะเป็นแบบว่าเหมือน ถ้าจะเป็นมากๆก็คือจะเป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมฮะมันจะเอฟเฟกต์เสียงแต่ว่าตอนนี้รักษากรดไหลย้อนมาแล้วก็โอเคขึ้นไม่ไม่มีอะไร
อืม
แล้วเราไม่ได้รับงานร้องเพลงแบบ คอนเสิร์ตชั่วโมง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 ติดกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามเพลงสามเพลงในงานอีเวนต์อะไรอย่าง
อ่า
แต่ทุกสามเพลงเราก็ใส่สุดทุกเพลงเลยนะ
เงี้ย ใช่ก็
เราก็ไฮโน้ตเหมือนกันนะ
ไม่เสียแรงแฟนๆที่มารออยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ก็ผ่านหลายเรื่องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เราก็ต้องให้เต็มที่ให้เต็มแรงครับ
แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าจะหายหน้ากันละ
อ๋อไม่ไม่ถ่ายหน้าเป็นมันนานหรอกครับประมาณเดี๋ยวอีกสักพักก็เจอแล้วแต่ว่าแค่เดี๋ยวเจอกันช่วงสงกรานต์ใช่
เออ
ใช่
ไปสักอาทิตย์หนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอจะหายไปแล้วก็ไปรับงานที่สงกรานต์
ใช่สงกรานต์นี่คือเจอกันแบบฉ่ำปอดอะ
แน่นๆเลย
อ่
ฉ่ำปอด
เออสงกรานต์
า
ครับผม
ว่ามาสิบงานนะ
<laughs> จริงๆมีงานที่แบบติดติดกันเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกที่จะแบบมันไม่ไหวบางทีเราต้องพักเราก็เริ่มมันบางงานที่แบบเออขอโทษจริงๆไม่รับไม่ได้เพราะว่า
เออ อ่า
ไม่งั้นสุขภาพเราจะไม่เต็มที่ในวันต่อไป
อ่า แต่เขาบอกว่าตอนนี้ยกให้เจฟเป็นศิลปินที่ไปดูโชว์แล้วคุ้มที่สุด
โอ้ยขอบคุณมากครับผมว่าทุกศิลปินมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันแหละแต่ว่าถ้าบอกว่ามาดูโชว์เราแล้วคุ้มแล้วแค่นี้เราก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว
เออ เออ อ่าอืม
แล้วจะไปสงกรานต์หลายคนคาดหวังค่ะ
อ่า
ว่าเอ่อสงกรานต์
เอาอีกแล้วเหรอคาดหวังกัน
คุณจะ
เราจะยังไงคะ
อีกแล้วเหรอ
ถอด
คุณจะชุดบนเวทีมันจะ
ถอดเสื้อคุณ
จะแบบว่า
ไม่มีชุดไหมคะ
จะ
เออ
เออมันขนาดไหน
แบบจะแบบ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าชุดอลังอยู่
ถอดเสื้อเล่นน้ำ ชุดอลังด้วยเหรอ
ใช่แต่ว่าได้เห็นผมหัวเปียกเหมือนลูกวัวพุ่งคลอดแน่นอน
เออ เออแต่แต่
ก็คือเปียก
ใช่
ชุดจะมีแบบว่าชุดแบบจะไม่ไม่เต็มเท่าไหร่
แน่นอน
ชุดก็จะมันมีบางอีเวนต์ชิลบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยตามตามแรงน้ำอ่ะแรงดันน้ำที่ยิงกันเข้ามาแต่ก็ก็อย่ายิงแรงมากให้ผมยิงลงไปก็พอ
รับหน้าร้อน คน
เออ
คนคาดหวังให้เจฟบอกว่ากระชากเสื้อ
อ๋อ
เปียกน้ำ
เออใครเนี่ย น่ากลัวมาก
ถามแทนถามแทนคุณวันเสาร์เออ
อ๋อ บอกชื่อมาเลยคุณมาสอบคนไหน ครับผม
เออมันจะมีไหม
ก็ไปลุ้นกัน
เออ
ก็รอดูรอดูรอดู
เออเขาบอก
อ่า
ว่าจะฉ่ำปอดขนาดไหน
เออ เออครีเอทีฟชุดเจไม่ต้องทำงานหนักมากอะ ออกอีเวนต์แต่ละทีอะ
ก็เนี่ยเห็นเขายังไปเดินหาเสื้อเดินหาอะไรอยู่
อันนี้จริงหรือมุก
อ๋อ
อ่ะไม่จริงอันเรื่องจริงเลยเมื่อกี้เดินผ่านไปดูเสื้ออะไรอยู่
เออ เออ
ครับผม
เขามีบีฟไหมอยากได้แบบไหน
เออ
มีมีมีเขาก็จะส่งมาให้ดูแล้วก็แบบวงไปให้
อ่า
อ่าแสดงว่าทุกงานที่มัน
ใช่
เออ
เซ็กซี่นี่
ใช่ใช่
เออ
คือผ่าน
ใช่ก็ต้องผ่านตาใช่
อ่า
อ่า
มันเซ็กซี่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเออ
เออเซ็กซี่
ชุดพันกระดาษทิชชู่
ชุด
ชุดพันกันแต่ชู่
โอ้โหในธีมอะไรอ่ะ ในธีมแบบว่า
เขามีพันเทปแล้วไง
พร้อมเปียกน้ำ
ทีมพร้อมเปียก
เออแล้วก็พัน
อ๋อ
เปียกเลย
เออ เปียกเลย
แบบเปียกไม่เป็นไรอะไรอย่างงี้เออ
เอออันนี้คิดงานแทนครีเอทีฟ
อ๋อขอบคุณมากยังยังว่างอยู่นะบริษัทยังว่างอยู่นะ
เออ เออ เขามีคนอยากขอบคุณครีเอทีฟเหมือนกันคิดชุดจึ้งสุดๆแต่ละงานที่ขึ้นเวทีนะ
อ๋อ ครับผม ก็ได้ enjoy ในทุกๆที่
เออ เออ
เราใส่ใจในทุกอย่างเออหัวจรดเท้าเพลง
เออ
list เพลงทุกอย่าง
อ่า
ขออีกหนึ่งเรื่องเรื่องบัตรคอนเสิร์ตหลายคน
คอนเสิร์ตเออ คอนเสิร์ตเรา
ครับ
ก็คือบอกว่าเป็นศิลปินที่แบบ เขาเรียกอะไรนำทางในการตามล่าหามิจฉาชีพ
อ๋อ ก็อย่างที่บอกคือมันนิสัยไม่ดีอะแบบว่าการที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนก็เงินมันเป็นเรื่องสำคัญบางทีเขาเก็บเงินมาทั้งเดือนแล้วมันโดนหลอกไปอย่างเงี้ยอ่ะใครจะรับผิดชอบเขาอ่ะใช่ไหมฮะมันก็ ก็ตามที่ว่าไว้เลยอ่ะคือครับ
คือเราอยากจะแบบตามตัวให้ได้จริง ๆ แบบถึงต้นตอของ
จริงๆจริงๆก็มีทีมทีมอยู่ที่ตามหาว่าใครเป็นใครเพราะพวกนี้ใช้ acc ที่มันแบบเปิดแล้วก็ปิดเป็น acc หลุมอย่างเงี้ยบางทีเป็น acc เดิมก็มีนะ
อืม
ก็ list ก็ทีมสตูก็ list ไว้ในเอ่อ account ของสตูว่า
อืม
มี acc ไหนได้บ้างแล้วก็ไปตามตอบที่เป็นมิจฉาชีพบ้างอะไรเงี้ย
อ่าคือจริงๆเราก็เห็นใจถูกไหมเห็นใจคนที่เขาแบบ
โอ้มันมันยิ่งกว่าเห็นใจอ่ะมันคือแบบ
เออ เออ
โอ้โหมันแบบ
บางทีเขาเก็บเงินมาทั้งชีวิตเออ
เออบางที อย่างแฟนคลับบางคนเขาว่าอายุน้อย เอ่อบางคนเขาทำงานหนักบางคนเขานี่คือเงินก้อนหนึ่งที่เขาเจียดมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อยาก เอออยากมาซื้อความสุขอ่ะเออ
เอออย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหว
เออโมโห
โยนลงน้ำเลย
เออโมโหแล้ว
เออเริ่มเริ่มโกรธ
อันนี้อันนี้โกรธยังอันนี้โกรธยัง
โม
เริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
อันนี้ อันนี้โมโหแทน
เออเริ่มเริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธแล้ว
อันนี้โมโหแทนเป็นแฟน
สมมุติว่าสมมติหา
เออ
เออ
เจอแล้วได้เจอหน้าคนที่ทำจริงๆมิจฉาชีพจริงๆอยากจะพูดอะไรกับ
เออ
จะพาไปที่นั่นเลยไปที่โรงพัก
เอ
ไปด้วยกันเออ
อ เออ
ต้องต้องได้เห็นดีกันอ่ะเออ
เออ ฝากบอกเขาไหมคะว่าแบบอย่าไปทำอ่ะมันไม่โอเค
ผมว่านี่มันเป็นเป็นเรื่องของ
สำนึกเหรอเกินจิตสำนึกปะอืม
มันมันเป็นอยู่ข้างในอ่ะเออ เออมันยากแต่ว่าวิธีเราต้องป้องกันด้วยด้วยทางกฎหมายดีกว่า
อืม
ทำให้เป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยถ้าจับได้คนหนึ่งก็ต้องแบบให้สื่อประโคมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออบอกเลยอย่ามาลองดีกับเจฟ
อืม คาดหวังไหมว่าให้จับ
เออโกรธแล้วน่ะเออ
เออโกรธแล้วแหละ
เออ นี่โกรธแล้วเหรอโกรธจริงแล้วเหรอ
เออ โกรธโกรธจริงโกรธจริง
เออเออเออ
โกรธจริงโกรธจริงครับ
เอาใจช่วยนะคะ
อืมแล้วคอน
โอเคเรียบร้อย
คอนเสิร์ตเราซ้อมไปถึงไหน
ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใช่ก็เตรียม
อ่า
list เพลงเตรียมอะไรเสร็จเตรียม guest เสร็จแล้ว
อ่าเตรียม guest เราด้วย
guest ว้าวมาก
จริงป้า
spoil ได้เลยพูดได้เลยพูด
ในสองวัน
spoil ได้ไหม
ได้เลยเมื่อวานบอกว่าไม่ซ้ำกัน
สื่อมาจากสื่อไหนครับเนี่ย แม่ยังไม่บอกยังบอกไม่ได้
เออ
เออ guest ก็คือสุดๆเลย
ใช่ใช่เป็นเป็นแบบว่าสองวันไม่เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์แน่ อ่า
แต่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือแบบว้าว
อ่า
อ่า
อันนี้เลือกจากอะไรคะเกส
เลือกจากความเลือกจากส่วนตัวของตัวเอง
ส่วนตัวชอบเอง
เออชอบผลงานบ้างชื่นชอบนี่แล้วพูดเยอะไม่ได้ด้วย
เออ เออ
อะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
เออ ค่ะเขาบอกว่าคนที่จะมาขึ้นเวทีกับเจฟนี่เสียงต้องอลังการ
ผมว่าไม่ไม่เชิงอะมันคือ
เออ เออ
คือเสียงอลังการไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นการเป็นนักร้องไม่หมายความว่าต้องเสียงอลังการ
เออ อ่า
เพราะฉะนั้นการเป็นนักร้องคือมีสไตล์ของตัวเอง
อืม
เอ่อหรือไม่เป็นนักร้องก็ได้นะ
อ่า
คือผมว่าแล้วแต่
อ่า
ว่าเป็นใครแต่จะมี
อืม
guest ที่ไม่ได้เป็นนักร้องก็ด้วยก็มีอ่า
อ่า
คนเริ่มหลุด
เอาละ
เป็นใครดี
เออ list list เพลงนี่เตรียมยังไงคะร้อยกว่าเพลง
อ่า
อันนี้ถาม
ยากนะแต่ว่า
เออ
คอนเนี้ยก็จะมีเพลงที่มันมีของเราด้วย
อ่า
เพลงที่เป็นเพลงที่เราจะปล่อยด้วย
อ่า
แล้วก็เป็นเพลงที่แม้ที่ทุกคนน่าจะรู้จักด้วย
อื
แกล้งๆถามสมมติคนที่กดบัตรได้วันที่สองอยากดูเกตวันแรกทำยังไงดีคะ
ม เออ เออ
ย้อนเวลามาแล้วครับ <laughs> ทำไม่
เรื่องสองเออ
ต้องซื้อนะต้อง
ได้
เออใช่เพราะเขาคิดเอทว่าเกตไม่เหมือนกันเออเออ
ซื้อสองวัน เขาก็กดดักยากเหมือนกันนะ
ก็ เอาเป็นว่าแต่ละวันมีจุดเด่นไม่เหมือนกันดีกว่าเออเพราะฉะนั้นก็เดาเอา
อ่า เออ
นะครับผม
ก็คือเขาเขาคิดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เออเพื่อความว้าว
ใช
เ
่
โอเคค่ะ
อขอบคุณนะ